สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านพวกผม Ghost WarZ กันอีกแล้วนะผมนี่เรียนในเกม Minecraft นะผมโอ้เย่ก็ตอนเย็นพอดีเลย โอเค เราเข้าเตียงกันดีกว่านะ ไปนอน เข้าบ้านสิผู้ผิด กระตุกหน่อยนะผมพอดีเพิ่งเข้าเกมมาแบบ generate ไม่ครบ <laughs> รีบอัด ก็จริงๆผมเล่นไปหลังมานิดนึงแหละมันเลยได้เย็นมาตอนเนี้ยเออคือผมไป test นู่น test นี่มา โอเค stick เก็บไว้สักหน่อย นอนเลยครับ อืมเฮียแม่งโลทะลุหน้าต่างมาแล้วเฮีย <laughs> อ้าวเฮียวันนี้เรามาทำอะไรกันดีนะ เราทำตามแผนเหมือนเดิมครับผมก็คือเราจะสร้าง Watch Tower นะหอคอยให้มันดูเป็นอารยธรรมงั้นก็เริ่มไปการเตรียมของกันก่อนเลย เราจะเอาหินและไม้ทั้งหมดมาไม้ดิบไม้นู่นไม้นั่นไม้นี่มาให้หมดเลยนะครับผม การก่อสร้างค่อนข้างไม่ยิ่งใหญ่แต่ว่าใช้อุปกรณ์เยอะครับผม โอเครั้วด้วยเรามาตกแต่งสวยดี หินทั้งหมดนะครับผม หิน stone brick ด้วย โอเคเราจะสร้างโครงไม้ก่อนละกันแต่ก่อนก่อนสร้างโครงไม้เราเอาหินที่มีไปเผาครับผม อ่าผมจะใช้ stone brick เป็นหลักนะผมเพราะอันนี้มันเป็นของที่ผมคิดว่ามันดูโอเคสุดแล้ว อ๋อแล้วก็เรื่องกระดูกกระดูกผมจำได้ว่าผมไปเห็นหมามาแต่ มันอยู่สักที่อะแบบหมาผมบอกเลย อยู่แถวเนี้ยในป่าแต่ผมลืมแล้วมันอยู่ไหนเพราะผมไปตัดไม้เออเออใช่ผมไปตัดไม้มาเคลียร์แถวนู้น ก็เป็นว่ากระดูกเราหาใหม่ก็ได้ผมเราลงดันทีเราลงดันยาวแล้ว โอเค ผมจะเอามาเร่งกัน มาใช้เป็นสารเร่งเติบโตพวกพืชเกษตรกรเกษตรกสวนทุยพืชพันธุ์ของเรานะครับผม อืมเรามีหินนี้ด้วยเว้ย เอามาให้หมด เดี๋ยวย้ายขนแกะไปนี่พวกอุปกรณ์แบบอาวุธอุปโคอะไรพวกนี้เราจะเอาเคลื่อนที่กลับบ้านนะครับผม หนังด้วยทรายด้วยกาเวล กาเวลก็จริงเก็บไว้นี้ก็ได้ เก็บอันนี้อันนั้นอันนู้นอันนี้นะผมนี่นี่โอเค อันนี้ด้วยแล้วก็อันนี้ อันนี้ด้วยอ่ะโอเค แล้วก็อู้มันโตแล้วอู้ อาหาร <laughs> ใช่ครับผมก็หมายถึงอาหารเลยล่ะ อ่าหมดแล้ว ก็ให้ฟินจริงๆเลยเวอร์ชันใหม่นะอ๋อใช่แล้วผมลืมบอก ผมอัพตัวเกมเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง แล้วนะผมไม่ใช่ หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า แล้วนะครับผม มันไม่ใช่อะไรครับ คือผม จะเล่นเวอร์ชันใหม่เลย เพราะว่าตัวยังไงซะ เวลาผมเล่นเซิร์ฟออนไลน์ ผมก็ใช้เวอร์ชันใหม่เล่นบ่อยกว่าอยู่แล้ว ประมาณนั้นผมเลยขี้เกียจสลับเวอร์ชันเข้าเกมเข้าออกเข้าออกนะครับผมก็เลยขอเอาเวอร์ชันเป็น หนึ่งจุดสิบเจ็ด เลยละกันเนาะเออ เพราะยังไงซะเวอร์ชันใหม่ก็ดีกว่าแล้ว เพราะมันมี generate ถ้ำ generate นู่นนี่นั่นแบบใหม่ด้วย ซึ่งผมก็อยากเข้าไปอยู่แล้ว บวกกับ ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่มันรองรับแค่ หนึ่งจุดสิบเจ็ด ไง <laughs> ไอเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นกับเพื่อนอ่ะ เออ เป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวที่รองรับ หนึ่งจุดสิบเจ็ด เท่านั้นก็เลยจำเป็นต้องไอ้นั่นเลยนะ เอ้ยวันนี้แก ฮ่าฮ่าปีกันเลยเฮีย เฮียนี่นะเอาไปอย่างนี้แบบเอ้ย เอ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว อู้ ผม ไม่ใช่อะไรไอ้เหี้ย สนุกใหญ่เลยกูไอ้เหี้ยนั่งผสมพันธุ์เนี่ย อืมขนแกะลืมเก็บโอเคเดี๋ยวผมค่อยมาทำธงเพิ่มหรือทำเลยทำเลยดีกว่านะผมเพราะอย่างน้อยเราก็มีเวลาว่างในการ เตรียมตัวเยอะแยะนะครับผม ไว้แบนเนอร์มาอีกหนึ่ง แล้วก็ไปตัดขนแกะด้วยเราจะเอาธงมาทำเป็นสัญลักษณ์เราทีหลังนะตอนนี้เป็นธงขาวไปก่อน ยึบอืมเอาเหี้ยธงขาวสีขาวล้วนแสดงถึงความว่างเปล่าและความ innocent นะครับผม โคตร innocent เลยเหี้ย เก็บของเก็บของเก็บของ ฮึบย่าเป็นไงสเต็ป เทพมาก เก็บขนแกะ หินได้สักพักแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปวางโครงกันก่อนนะผมเอาไม้มาอย่างแรกเลยเอาไม้มา เราจะสร้างตรงไหนดี ตอนแรกผมกะว่าจะสร้างหลายๆที่อยู่แล้วแหละแต่ว่า ตอนจุดเริ่มต้นเราอยากให้เป็นจุดเริ่มต้นที่สวยและ perfect ก่อนนะครับผมดังนั้นผมคิดว่าจะสร้างแบบยังไงดี แบบด้านบนเป็นหอคอยแล้วก็ด้านล่างเป็นเอ่อ ไอ้นี่ไหมเป็นเหมืองเป็นถ้ำเออแบบติดกันเลยอะไรประมาณนั้นผมเลยคิดว่าผมจะใช้หลุมหลุมหลุมรูนลกสักสักรูนึงอ่ะเออรูเหวสักรูนึงมาทำเป็นหอคอยครับผม เพราะดูจากบ้านเราเห็นปะคือมันก็แบบเด่นนะแหละแต่ว่ามันไม่ได้แบบ อะไรสีมันไม่ฉูดฉาดขนาดนั้นเราเลยต้องมีแบบหอคอยระยะไกลด้วย แล้วก็เวอร์ชันใหม่มึงกินอะไรสักภูเขาสักกูโคตรชอบเลยดูนั่นน่ะไอ้เหี้ยหรือมันมีอยู่แล้ววะผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> ดูดิต้นไม้ใหญ่ตรงกลางไอ้เหี้ยเหมือนยิกดาซิลเลยแบบ <laughs> โคตรเจ๋งเลยผมบอกเลย ผมจะไม่พยายามวิ่งกระโดดน้อยๆนะ ผมพอดี <laughs> พอดีอาหารไม่จะหมดอีกแล้ว คือตอนนี้เราจะลงเหมืองไม่ได้ เพราะว่าอาหารไม่พอ ลงไปก็แบบลงได้แค่แป๊บเดียวมัน มันต้องรีบมาก แล้วต้องมีแผนเยอะมากครับผม แล้วผมเป็นคนที่ลงเหมืองแล้วชอบลงยาวๆไง เออ อยากอยู่ยาวลงยาวสนุกดีครับผม อ้อ จากที่การเราไปสำรวจมาตรงนี้มาเนาะ เดี๋ยวเราจะทำ watch tower แบบไกลๆเลยแล้วกัน แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ น่าจะโอเคแล้ว แบบเดินข้ามภูเขามาก็รู้เลย เออเนี่ย เขตบ้านเรานะ มี watch tower กระจายกระจัดอยู่ กระจายอยู่ อู้ ตรงนั้นก็มีรูเหมือง รูถ้ำว่ะ เออ เดี๋ยวเข้าไปกัน ทอสไม่ก็หมดอีกไอ้เหี้ย อืม มีรูไหนบ้างอะที่แบบทำไม่ได้อะ มันมีแต่รูใกล้บ้านไงที่ผมเห็นน่ะ งั้นเอาโล่งๆตรงฟักทองแล้วกันเนาะ เอาตรงนี้กันมันโล่งดีใกล้ม้าดีโอเค แถมเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มองเห็นได้ทั่วถึงดีนะครับผม ขึ้นมาหน่อยขึ้นหน่อย อ่า ตรงแรกตรงนี้แหละ แล้วบ้านกูอยู่ไหนเนี่ย <laughs> อ่า ตรงนี้บ้านเราอยู่นู่น บ้านเราทิศนู้นเนาะ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นมุมนี้ ยังไงเราก็ต้องสร้างแบบเนินสูงๆบนเนินอยู่แล้วอะ เนินนี้แล้วกันผมว่าเนินนี้กันน่าจะโอเคแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอ เช็คก่อน อ่า มองมาตรงนั้นคือฟาร์มเราบ้านเราจะอยู่ตรงเฉียงไปหน่อยนึง บ้านเราจะแบบค่อนข้างไม่ตรงกลางนะ แต่ไม่เป็นไร เพราะมันเป็นเนินเนินนี้อยู่แล้ว โอเค งั้นเราก็จะสร้างแถวนี้แล้วกัน เราจะเป็น โครงสี่สี่สุภาพไปก่อนนะครับผม <laughs> โอเค โอ้ย กูว่าสร้างสามก่อนดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถ้าเก้านี่มันไม่ใช่หอคอยแล้วไอ้เหี้ยมันจะเป็นบ้านไม่ก็ป้อมปราการแล้ว งั้นก็ลดหน่อยเก้า แปด เจ็ดใช่ไหม เออ สักเจ็ดไป หอคอยยังไงมันก็ประตูเดียวอยู่แล้วนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม โอเค กู๊ด ต่อไปก็ ส่งต่ออย่างนี้กัน อืม เฮ้ย ไม่ได้สิได้วะ อ๋อ ได้ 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 เราจะใช้ไม้ดิบทำเพราะว่ามันสวยดีครับผม ต่อให้มันเปลืองไม้ก็ตามเถอะ ยังไงเสาบ้านก็ต้องเป็นไม้ดิบอ่ะ มันดูดูสลดสดสวยงดงามดีผมว่านะ ไอ้เหี้ยสรุปนี่กูทำหอคอยหรือทำบ้านวะเนี่ย <laughs> เอ้ยโอเค ตรงนี้เราให้เป็นหินแล้วกัน ดีไหม อ่ะ หินแล้วกัน เป็นชั้นหิน โอเค อ่า ให้มันดูมีละเอียด ความละเอียดระยิบระเยิบ อ่ะ กูตกเจ็บแล้วไอ้สัตว์ ตรงนี้ก็เป็นหินนะผม แล้วเป็นปูพื้นหิน ผมกำลังคิดอยู่ว่าเราจะเอาเสาหิน เอาหินลงพื้นหรือว่าเอาไม้โผล่ดี ผมว่าเอาหินลงพื้นดีกว่าแล้วไม้โผล่ แล้วคือ คือยังไงดีมัน ผมคิดว่าการทำพื้นให้สูงอ่ะ มันลำบากเวลาเดินขึ้นเดินลงเว้ย เออ จากบ้านเราเป็นตัวอย่างนะครับผม คือเวลาเดินขึ้นถ้าเป็นประตูชั้นเดียวมันเดินขึ้นยากมาก ถ้าเป็นประตูสองชั้นแบบสองบานติดกันนะว่าไปอย่าง แต่นี่มันเป็นประตูบานเดียวเนาะ ก็ทำแบบหินลงพื้นดีกว่า อ่า ปูพื้นหินไปนะครับผม หินเราจะไม่ใช้เป็นสแลบสลับอะไรนะผม เราจะใช้ให้เปลืองที่สุดเท่าที่จะเปลืองได้ เพราะว่ายังไงซะทรัพยากรในเกม Minecraft มันก็แบบเยอะอยู่แล้วอ่ะ เออ ผมเลยไม่คิดอะไรมากอยู่แล้ว เรื่องการผ่านทรัพยากรเนี่ย ผมผ่านเก่งมาก ผมบอกเลย เหมือนกับเงินที่ผมมีอ่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเงินนี่ผมประหยัดสุดชีวิตแต่ผมบอกเลย แต่เวลาใช้ที่ก็หมดเร็วสุดชีวิตเหมือนกัน ไม่เข้าใจ มันเป็นเพราะของที่ผมใช้หรือต้องการหรือว่าจำเป็นต้องซื้อนี่มัน โอ้ปวดแตกแล้วก็ไม่เอามาอีกไม่เป็นไรมือก็ได้ อาจเป็นเพราะของที่ผมต้องการและใช้จำเป็นอะไรพวกนี้มันค่อนข้างใช้ราคาสูง ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับผม อ่า จากนั้นก็หินต่อขึ้นมาอย่างนี้ อ่า ตรงนี้จะเป็นหิน หินสดนะ หินสดทั้งรุ่นเลย อืม โอเค แล้วก็ปักทอสหน่อยแล้วกัน ในบ้านพอ โอเค แล้วเรากลับบ้านไปนอนก่อนแล้วกัน นะครับผม เดี๋ยวเราต้องมีการขยายฟาร์มเพิ่มด้วย เพราะว่าการผลิตอาหารเรามันช้าเกินไปนะตอนนี้ ช้า ช้ามากๆเลย ผมรับไม่ได้ ผมต้องการลงเหมืองเร็วๆ เพราะผมอยากได้เพชรแล้วตอนนี้นะคุณผู้ชม ผมอยากแบบ อยากล่ามังกร <laughs> อยากล่ามังกรแล้วไม่ไหวแล้วเซียนนะครับผม ตั้งแต่ตัวเกมเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง หรือ หนึ่งจุดห้า มา หรือว่าตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยผมก็แบบล่าไม่เคยล่ามังกรแบบจริงๆจังๆสักที จริงๆจังๆนี่คือแบบเล่นเอาชีวิตรอดล้วนอะแบบตายเป็นพันๆรอบหรือว่าไม่ตายเลย แล้วก็จบในการล่ามังกร โดยที่ไม่เปิดสูตร <laughs> เพราะแต่ก่อนผมล่ามังกรที่ผมเปิดสูตรนะ บอกไว้ก่อน คือเสกของมาเพื่อไปลงสู้มังกรอะ ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆอะ สนุกดี แต่เดี๋ยวนี้ไม่หนุกแล้วแบบมันไม่ท้าทายเท่าไหร่ รั้วเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวทำขนมปังเพิ่มด้วย ไอ้เหี้ยหมดเลยเหรอ โอเคไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยว ผมยังไม่วิธีทำฟักทองนี่ก็เป็นพายนะพายฟักทอง เออเดี๋ยวผมค่อยไปหาวิธีทำแล้วกัน ผมไม่ค่อยทำอาหารพวกพายฟักทองอะไรพวกนี้เท่าไหร่ด้วย โอเค ก่อนอื่นก็มาปลูกฟาร์มก่อน เดี๋ยวค่อยไปต่อตัวบ้านนะผม เรามาขยายฟาร์มของเรากันดีกว่า เดี๋ยวผมฟาร์มใหม่ผมจะไม่ทำน้ำแบบนี้นะ เพราะว่ามันเสี่ยงเสี่ยงดับศูนย์สิ้นสลายไวมาก ก็เลยกะว่าจะแบบ เอาเป็นน้ำลายเส้นเหมือนเดิมดีกว่า เออ ถึงแม้มันจะเปลืองพื้นที่ แต่ว่ามันข้อดีก็คือ มันค่อนข้าง เอ่อ ปลอดภัยกว่า เออ เวลาแบบกระโดด กระโดดวิ่งหนีซอมบี้อะไรแบบเนี้ย เออ มันจะได้ไม่ต้องมานั่งซ่อมบ่อย เออ หรือว่ามันฝังน้ำใต้ดินนะว่าเออ เดี๋ยวผมจะลองดูฝังน้ำ ถ้าได้นี่จะเจ๋งมากเลยการฝังน้ำเนี่ย เดี๋ยวจะใช้โซนนี้แล้วกัน แต่ก่อนอื่นก็ต้อง ตรงนี้ปะ เอาพั่วมาก่อน ผมจะได้ผมเก็บพั่วไว้อยู่ ในบ้าน ที่ตรงนี้ อ่าฮ่า เจอแล้ว หินสโตน เสร็จเรียบร้อย คนอื่นอาจจะมาหลอมเพิ่มเพื่อจะได้มันเหมือน มันเหมือนสแลบนะ แต่ผมว่าผมจะทำเป็น stone brick หมดเลย ผมชอบแบบโบราณโบราณ อย่าเรียกว่าโบราณ เรียกว่ามาตรฐาน standard เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด จริงๆมันหนึ่งจุดห้ามันก็ทำได้ หรือเปล่าวะ หนึ่งจุดแปด อ่ะ เออ ส่วนฟาร์มไผ่เราให้โตสุดๆก่อน อันนี้ก็ให้โตสุดๆก่อน เพราะไม่รู้จะเก็บไฟฟักทองมาทำไมแล้วทำก็มาทำเนี่ยฟักทองฟักทองเนี่ย อ่ะเห็นไหมเออพอเดินไปแบบเออเริ่มดูมีอารยธรรมแบบเออตรงนู้นเป็นเขตก่อสร้างนะครับผมมันก็จะแบบเออเป็นแลนด์มาร์คชั้นเยี่ยมเลยโอเคเดี๋ยวทำฟาร์มเพิ่มตรงนี้กันเดี๋ยวถางหญ้าก่อน การลงเหมืองรอบนี้ผมอาจจะลงหลังใหม่นะ เพราะผมต้องการถ่านจำนวนเยอะมาก แต่ก็ใจจริงคือสดๆเนี่ยแหละทั้งรุ่นเลย ก็คือเดี๋ยวตัดคลิปกลางทางเอาก็ได้ <laughs> มันไม่ใช่อะไร พอดีโปรแกรม render ผมอะไอพวก Sony ไปโกงเวกัสอะมันใช้งานไม่ได้นะครับผม คือผม render ไม่ได้ พูดอย่างนี้ดีกว่า น้ำฝังก็คือไปฝังช่องหนึ่งอะนะ เออ อย่างนี้ดิ แล้วทำไมมันไหลอย่างนี้วะ กูไม่เข้าใจ พื้นมันเอียงเหรอไอ้สัตว์ เออ แบบนี้ดิ ละลาย ละลายหญ้าไปหมดนะครับผม อ่า อ้าว <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค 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 อ่า ดูเป็นรูปเป็นร่างละ ขุดกันเลย เราจะเอาใหญ่ๆเลยรอบนี้ มันก็ไม่ได้นี่หว่าใหญ่ๆเหมือนกันงั้นก็เดี๋ยว ทำน้ำบ่อ บ่อ บ่อน้ำอมฤตซะหน่อย โอเค บ่อน้ำอมฤตได้แล้วนะครับ <laughs> น้ำอมตะนะ จากนั้นก็ขุดฝังลงไปอีก ไอ้เหี้ยมันเที่ยงเร็วเลย เดี๋ยวเราจะฝังบ่อน้ำอมฤต ไว้ใต้นี้กัน <coughs> โอ้ ขออภัยครับ อืม ดิ้น อู้ โอเค ได้บ่อน้ำเอามาด้วยอีกบ่อแล้ว โอเค ปิดบ่อนี้ แล้วทำบ่อใกล้ๆครับผม เอาตรงหน้าบ้านแล้วกันใกล้ดี จากนั้นเอาจอบมาสโตนโฮ ตรงไหนวะเนี่ย ชิบหายละ นี่ปะ อ่า ตรงนี้โอเค ถ้ากูจะลงไปเก็บ อ่า เดี๋ยวสักครู่ต้องใช้หัวนิดนึงนะตอนนี้ ดูสิ มันจะได้ไหม อืม เหมือนการฝังน้ำจะไม่ได้ผลนะคุณผู้ชม โอเค งั้นก็เฟลไว้นะครับผม คงต้องทำน้ำสไลด์แบบเหมือนเดิมแล้ว โอเค งั้นเราทำน้ำสไลด์กันดีกว่า เราจะสไลด์มุม มุม มุมนี้ตรงไปนะครับผม มีเสียงอะไรแทรกก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ โอเค เรียบร้อย เราก็ทำยาวๆอย่างนี้ไปเลยนะครับผม คือการทำเนี่ยมันเปลืองพื้นที่แหละ เราก็รู้เราเข้าใจ แต่มันจำเป็นต้องทำ เพราะมันดู safe สุดแล้ว ผมบอกตรง การทำแบบฟาร์ม เอ็น พี ซี นี่ผมบอกเลยเป็นอะไรที่ safe ที่สุดแล้ว อ้าวเหี้ยพังเลย โอเค เรียบร้อย น้ำมันถึงกี่ช่องนะ ผมก็ลืมอีกแล้ว <laughs> โอเค อ่ะ ดูซิจะถึงกี่ช่อง ถึงไหมอ่าโอเค ประมาณเท่าไหร่อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่เองเหรอ เออว่ะ มันได้น้อยว่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย จบแล้ว มา เดี๋ยวยี่สิบนาทีแล้วคลิปกู โอ้โห แม่งสร้างหอเสร็จก็ทำฟาร์มเลย ยังหอสร้างหอไม่เสร็จเลย อ๋อ สี่ช่อง สี่ช่องหมดเลยคุณผู้ชม มันก็โอเค สี่ช่องหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค โห เชี่ยอย่างนี้เราพลาดไปเยอะนะ จากใจ ได้ไหม เดี๋ยวลองดู ไอ้ตรงเนี้ยไม่ได้ละ หมด หมดโควต้าสี่ช่องละ ไอ้ตรงสุดขอบนี้ยังได้อยู่ อืม นี่ก็สี่ อันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ มันลงมาตรงนี้แล้ว มาเราจะไม่เอาแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปนอนก่อนต่อแล้วกัน คลิปนี้อาจจะแบบมึนๆงงๆหน่อย <coughs> เพราะว่าผมค่อนข้างแบบ คิดไม่ออกจะสร้างอะไรดี <laughs> นะครับผม คิดไม่ออกว่าจะสร้างอะไรจริงๆ คือแบบ อืม สร้างฟาร์ม เพราะขาดอาหาร สร้างหอเป็นมาร์ค แต่พอสร้างหอผมก็ออกแบบไม่เป็นนะ ผมแบบสมองทื่อเลยอะ แต่ช่างมัน เดี๋ยวเราฟาร์มเสร็จน่าจะแบบสมองใสคลิกและที่มากพอที่จะสร้างพวกหอคอยได้ต่างๆต่อละ โอเค หลับกันก่อน โอเค ตื่นจากความตาย เราทำฟาร์มต่อ มันเช้าเช้าเร็วแสบ โอ้เยี่ยบอยผมว่าได้แล้ว ผมว่าแค่นี้แหละ พอแล้ว พอแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมาก เดี๋ยวค่อยมาจัดการในความสวยงามทีหลัง เออ เราเน้น mass production ไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ไอ้เหี้ยนี่ได้ โอเค ตรงนี้ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ โอเค ถูก งั้น go เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเอาเสามากั้นนะ อ่า เรียบร้อย อ้อ มันยิ่งกว่าชาวนาอีกเกม Minecraft เนี่ย <laughs> แม่งเหมือนแรงงานเลยเฮียตอนนี้นั่งปลูกข้าวอย่างเดียวไอ้สัตว์ แต่เราทำเพื่อใจเราเอง ดังนั้นไม่ผิด เราไม่ใช่แรงงาน แต่เราคือเราต่างหากแล้วครับผม แย่วิยาวี หนึ่ง What the fuck อ้าวพี่แกะโตไวมากเว้ยคุณผู้ชมแบบไวแบบ what the fuck เลยอะ ดูดิ ทั้งวัวทั้งแกะเลยโตอย่างไวไอ้เหี้ยกูจะผานขนมึงเล่น <laughs> แล้วกูจะตัดเนื้อมึงด้วย โอเคแต่ก่อนนั้นเราไปประกอบบ้านกันดีกว่านะโหเหี้ยบ้านเราประกอบกันแล้วเหรอวะเหี้ยเทคโนโลยีสัสเลย <laughs> ไม่ใช่ละ โอเคเดี๋ยวไปสร้างบ้านกันต่อครับผม บ้านเหรอไม่สิหอคอยเออไอ้เหี้ยแม่งกูทำกูสับสนเองไม่พอกูทำคนดูสับสนเพิ่มได้ไงเนี่ย <laughs> โอเค มาเลย เราจะปูพื้นรอบนอกก่อนนะครับผม หอคอยเรื่องตกแต่งรายละเอียดเราจะมาตกแต่งทีหลังนะ เพราะว่า เพราะว่ายังไงดีเรื่องรายละเอียดอะเราต้องปล่อยเป็นหน้าที่ของธรรมชาติเลย แบบสักวันหนึ่งเนี่ยผมกำลังหนีหนีซอมบี้มาที่หอคอยหรือว่าหนี creeper แล้วก็ตู้มนั่นแหละแล้วเราก็ซ่อมอย่างนั้นแหละ <laughs> เราได้ซ่อมแบบมีรายละเอียดแน่นอนครับผมรายละเอียดหอคอย โอเคพอแม่งสร้างเสร็จแล้วกูก็ลืมไปว่าเราต้องต่อบันไดขึ้นไปครับผม <laughs> ดังนั้นทุกหอคอยจึงต้องมีกล่องคราฟหรือโต๊ะคราฟไว้นั่นเองมีหีบสมบัติรับรองไว้ด้วยก็ดี สักหีบหนึ่ง บันไดบันไดบันไดและบันได ผมต้องการบันไดเว้ย นี่ไง โบ๊ะบ๊ะ อ่ะเรียบร้อยได้บันไดมาแล้วนะครับผม บันไดนี่มันเป็นได้ทั้งเกราะป้องกันในเบสบอลแต่ว่าเราเราจะแบบไม่มาทำอย่างนั้นนะเพราะว่ามันกันคนกันระเบิดได้แต่มันไม่กันซอมบี้ที่แม่งปีนบันไดได้นะครับผม ดังนั้นเราไปไว้ในบ้านอ่ะถูกถูกต้องแล้ว แล้วเราก็จะทำฉลับ อ่าสโตนปิกถามว่าทำมาทำไมอันนี้คือทำมาเพื่อ ตกแต่งโดยเฉพาะเลยนะนี่แบบนี้ไงเออ ประตูด้วยประตูประตูประตู จริงๆผมมีประตูในบ้านใช่ปะถ้าจำไม่ผิดเออเดี๋ยวค่อยมาหอคอยก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยว เรื่องเรื่องอื่นๆอ่ะค่อยมาตกแต่งทีหลัง <coughs> อ่ะ ต่อบันไดไว้ประมาณนี้อ้าวไอ้เหี้ย เราเอาเอาแค่แบบ พอไปวัดไปวาได้ก่อนเดี๋ยวที่เหลือเราค่อยมาตกแต่งเพิ่มนะครับผม มาใช่ไหมโอเคนึกว่า Enderman นี่อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้น่าจะดูดีละ ส่วนตรงนี้เราทำเป็น cobblestone เสา cobblestone จะสวยไหมวะ ผมขอดูแบบ อืม มันตัด มันตัดธีมกันเร็วเกินไปอ่ะ ผมว่าไม่สวยว่ะ ไม่สวย ไม่สวย เดี๋ยวทุบ cobblestone ออก แล้วทำเป็นไม้ดิบตัวดีกว่า เดี๋ยวเราไปฟาร์มไม้ดิบมาเพิ่มแล้วกันเนาะครับผม โอเค แตกแบบแตกให้กูพอดีเป๊ะเลยอ่ะไอ้เหี้ย แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมก็น่าจะปิดคลิปละ ก็คือยังไม่สร้างต่อหรอกก็ต่อเป็นโครงไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมยังคิดคอนเซปต์การ การสร้างหลังคาไม่ออกเลย ถ้าใครคิดวิธีการสร้างหลังคาออกก็บอกผมได้นะ ในใต้คอมเมนต์ก็คือผมทำหลังคาหอคอยไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อ่ะ ส่วนใหญ่หอคอยที่ผมยังจะเป็นหอคอยแบบเปิดหลังคาครับผม ก็ซึ่งค่อนข้างมันจะมันทุเรศแล้วก็ทุเรศแต่ตอบตรงๆ <laughs> เออ คือมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม ก็คือได้ประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวประตู เดี๋ยวเรื่องประตูเดี๋ยวผมต้องค่อยมาว่าอีกทีเพราะผมต้องใส่รายละเอียดพวกนี้เยอะมากเลย อะไรประมาณนั้น โอเค ซึ่งรายละเอียดพวกนี้ผมต้องไปหาดูใน YouTube ด้วย เพราะว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันทำยังไง ว่าผมทำไม่เป็นนะครับผม จินตนาการผมมีได้แค่นี้แหละ ไม่สิต้องพูดว่าผมมีจินตนาการเยอะ แต่ผมไม่สามารถประกอบมันได้นะครับ มันต้องมีคู่มือเพื่อให้ผมประกอบเป็น <laughs> โอเค เอาเป็นสำหรับคลิปนี้ก็กูได้กูนะผมเจอกันคลิปต่อไปนะผม ส่วนเรื่องการลงเหมืองน่าจะแบบเร็วๆนี้แหละ เพราะว่าฟาร์มเราต้องขยายเรื่อยๆ เราจะคลิปต่อไปอาจจะขยายฟาร์มแล้วก็มานั่งสร้างหอคอยแบบนี้เรื่อยๆนะครับผม แต่การสร้างหอคอยเนี่ยผมน่าจะไปดูคลิปก่อนนะ ผมน่าจะขยายฟาร์มตัดต้นไม้ มันชีวิตมันจะวนลูปเดิมๆ แต่ว่าเราจะเริ่มการล่ามอนนะ เพราะว่าเราต้องการ เอ็กซ์ พี แล้วก็ของต่างๆจากมอนนะผมพวกแครอทที่ drop จากซอมบี้ถึงแม้โอกาสจะได้น้อยแต่มันก็คุ้มค่าที่จะไปล่าพวกมัน เนื้อเน่าเอามาเป็นอาหารแก้หิวชั่วคราว ดินปืนมาทำ ที เอ็น ที นะครับผม แล้วก็ธนูกับกระดูกจาก skeleton เพื่อมาทำเป็นปุ๋ยนะครับผม หรือ bone meal นั่นเอง โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะผมสำหรับเกม Minecraft นะผม กูนายกูนายครับผม บ๊ายบายครับผม เย้